สวัสดีครับ สวัสดีจ้านะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ อาจารย์เนี่ยได้พูดถึงนะครับตัวของระบบ บัญชีนะครับสำหรับกิจการซื้อขายสินค้า ครั้งที่แล้วเนี่ยได้บอกในส่วนของ ระบบกิจการซื้อขายสินค้าที่เข้าร่วม ในการยื่นนะครับเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ยได้พูดถึงการคำนวณ VAT นะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยกิจการเนี่ยเวลาที่เราจะมีการคำนวณในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องมีการ พิจารณานะครับในส่วนของ VAT ว่าตอนที่เราซื้อนะครับหรือตอนที่เราขายสินค้าเนี่ย สินค้าของเราเนี่ยราคามันเป็นราคาแบบไหน ตัวแรกเนี่ยมันเป็นราคาสินค้า P อาจารย์แทนเป็น price ก็คือราคาสินค้านะครับที่บวก VAT กับตัวของราคาสินค้าที่ no VAT สองแบบนี้นะครับจะเป็นการคำนวณที่แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันเนาะถ้าเป็นบวก VAT แล้วนะครับถ้าเกิดว่าสินค้าที่มันแปะป้ายนั้นนะครับมันเป็นราคาที่รวม VAT แล้ว นะครับเวลาเราคำนวณนะครับเราก็จะเอาราคา นะครับที่มันรวม VAT นั้นนะครับ คูณ7ส่วน107ดูคำว่ารวมนะครับคำว่ารวมคือ P มันคือ100ใช่ไหม VAT มันคือ7นะครับดังนั้นมันก็รวมกันเป็น107นะครับเราก็จะได้ มูลค่าของภาษีนะครับ จากการคำนวณข้อนี้นะครับเราก็จะได้ มูลค่าภาษี มูลค่าตัว VAT นะครับแล้วเราก็จะได้ราคา สินค้า ซึ่งราคาสินค้านั้นเราก็ต้องคำนวณโดยเอา ราคา ที่มันรวม VAT นะครับ ลบกับ VAT นี่เราก็จะได้ราคาสินค้า นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นการทบทวนอยู่นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติอาจารย์ซื้อสินค้าราคา 10,700 บาทนะครับ ซื้อสินค้าราคา 10,700 บาท ราคา สินค้า รวม ภาษี เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเราจะคำนวณนะครับภาษีเราก็จะ เอานะครับตัวนี้นะ 10,700 คูณ7ส่วน107ก็จะได้700 700นี่คือ VAT ใช่ไหมครับ700นี่คือ VAT ราคาสินค้าเนี่ยคือ Product รวม VAT เรารู้ VAT แล้วเพราะ VAT คือ700นะครับทีนี้เราก็จะมาหาราคาของ Product นะครับราคาของ Product ก็คือ 10,700 นะครับลบ700นะก็จะเท่ากับ 10,000 ดังนั้นราคาสินค้าก็คือ 10,000 บาท เห็นไหมนี่เป็นวิธีการคำนวณนะครับในกรณีที่ กิจการของเราเนี่ยนะครับ มีการไปซื้อสินค้าในราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วหรือเราอาจจะขายสินค้านะครับเวลาเราขายสินค้าเนี่ยราคาสินค้าเราเนี่ยบวกภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วดังนั้นเวลาเราคำนวณภาษีตรงท้ายใบเสร็จอ่ะเราก็จะใช้วิธีการคำนวณแบบนี้ นะครับอันนี้เป็นลักษณะของราคาสินค้าที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วอ่ะทีนี้อ้าวอาจารย์แล้วว่าราคาสินค้าที่มันไม่รวม VAT ล่ะ ถ้าไม่รวม VAT นะครับถ้าเกิดว่าราคา สินค้านั้นนะครับมันเป็นราคาที่ไม่รวม VAT เวลาเราคำนวณก็จะคำนวณง่ายมากเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ เวลาเราคำนวณเนี่ยก็จะคำนวณแบบง่ายมากนะครับแบบคือหลับตาทำได้เลยนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับนั่นก็คือสมมุติว่าอาจารย์ริชาร์ดเนี่ยซื้อสินค้ามานะครับ ราคาสินค้า 10,000 อาจารย์ไปซื้อราคาสินค้ามา 10,000 นะครับอันนี้คือไปซื้อ อาจารย์ริชาร์ดไปซื้อสินค้า 10,000 นะครับอาจารย์ก็จะต้องมาหาภาษีมูลค่าเพิ่มโดยเราจะเอาราคาสินค้าเนี่ยแหละนะครับ 10,000 มันเป็นราคาที่ยังไม่รวมภาษีครับก็คูณ7ส่วน100ตัด0ตัด0ได้700อันนี้คือราคา ภาษีนะครับเป็นราคาภาษี มูลค่าเพิ่มนะครับทีนี้เวลาที่เราจะบันทึกบัญชีนะครับเวลาเราบันทึก บัญชีแบบนี้เนี่ยเราก็จะ เดบิตเดอร์นะครับ ไม่ต้องบันทึกบัญชี <laughs> ยังไม่ได้บันทึกเดบิตเครดิตเวลาเราบันทึกบัญชีนะครับการบันทึกของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนถูกต้องไหมครับก็คือ มูลค่าของภาษีหรือตัว VAT นะครับก็จะเป็น700 บาท ราคาสินค้า 10,000 บาท แต่ถ้าอาจารย์อยากจะทราบราคาสินค้า รวมภาษี อาจารย์ริชาร์ดก็ต้องเอาราคาสินค้าที่เราคำนวณได้ 10,000 บวกกับ 700 ก็จะได้ 10,700 บาท อันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณแบบว่าสั้นๆนะสั้นๆอย่างง่ายๆเดี๋ยวตอนที่เรา ทำแบบฝึกหัดอ่ะเราก็จะค่อยๆมาเรียนรู้ทีละส่วนเนาะนะครับตอนนี้เอาสั้นๆง่ายๆก่อนสรุปนะสรุปง่ายๆเวลาเราจะ คำนวณนะครับราคาสินค้ากับภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะครับในข้อนั้นๆน่ะให้เราดูด้วยว่าราคาสินค้ามันเป็นราคาสินค้าแบบใดมันเป็นราคาสินค้าที่ no VAT หรือบวก VAT แล้วนะครับถ้า no VAT ก็คูณ7ส่วน100ถ้ารวม VAT แล้วก็คูณ7ส่วน107ว่าสั้นนะครับอ่ะกาดอกไม้จันทร์ไว้เลย38ดอก นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัดกันสักนิดหนึ่งนะครับเราก็จะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะอ่ะทบทวนแบบไม่เห็นเลยนะลูก ทบทวนอีกรอบหนึ่งถ้าราคาสินค้ามันยังไม่รวม VAT นะครับเราก็จะคูณ7ส่วน100ถ้ารวม VAT แล้วคูณ7ส่วน107แค่นี้เองนะครับแล้วก็เป็นไอ้แค่นี้เองนี่แหละที่หลายคนเวลาสอบอ่ะจะลืมทุกครั้งนะครับอ่ะตัวอย่างข้อที่1กิจการ ซื้อ สินค้า 8,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% กิจการซื้อสินค้านะครับทีนี้เราก็ต้องมาหาก่อนว่าราคาสินค้าที่เราซื้อเนี่ยคือ 80,000 ใช่ไหมครับ ราคาสินค้า 80,000 เราซื้อ 80,000 เอ้ยโทษที 8,000 ลูก ไป 80,000 ซะอย่างนั้น ราคาสินค้า 8,000 ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% อันนี้คือ VAT วสั้นนะครับดังนั้นเวลาเราคำนวณนะครับถ้าราคาแบบนี้แสดงว่ายังไม่รวมภาษี ตัวเนี้ยมันจะยังไม่รวม อาจารย์แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันรวมแล้วโจทย์มันจะบอกลูก อาจารย์แล้วในความเป็นจริงล่ะในความเป็นจริงในแต่ละร้านที่เราไปซื้อของมันก็จะบอกอยู่แล้ว ว่าราคาสินค้านี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วราคาสินค้านี้ยังไม่รวมภาษีนะเราก็ต้องสังเกตดูนะครับอ่ะราคาสินค้าในกรณีที่ยังไม่รวมภาษีนะครับเวลาเราคูณ ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT นะครับก็จะคำนวณจากเอาราคาสินค้า หรือบริการคูณ7ส่วน100 ตัด 8 7 56 560 บาท ราคาสินค้า 8,000 ราคาภาษี 560 ถ้าเกิดเราอยากจะทราบราคาสินค้า รวมภาษี คือเงินที่เราจะต้องจ่ายนะครับ นั่นก็คือ 8,000 บวก 560 เท่ากับ 8,560 อันนี้คือการคำนวณนะครับ ตอนนี้เราได้ยอดคำนวณแล้วเนาะคือยอดสินค้า 8,000 ยอดภาษี 560 นะครับ ดังนั้นเราจะจ่ายเงินซื้อสินค้าชิ้นนี้นะครับ ก็คือ 8,560 อันนี้คือเงินสดที่เราจะต้องชำระ หรือถ้าเราไม่ชำระเราก็จะเป็นหนี้เขายอดเท่านี้ หรือถ้าเกิดเราโอนเงินก็ต้องโอนยอดเท่านี้นะครับ 8,560 ดังนั้นเวลาเราบันทึกบัญชีนะครับ เวลาเราบันทึกบัญชีเนาะอย่าลืมนะครับ หลายคนเนี่ยจะบันทึกการซื้อสินค้า แล้วก็บางทีก็ลืมภาษี แล้วก็บางคนเวลาชำระเงินก็ลืมชำระภาษีชำระแต่ค่าสินค้านะครับอ่ะทีนี้เรามาดู การบันทึกบัญชี อาจารย์ขอย่อตัวอาจารย์นิดนึง <laughs> ขอย่อตัวอาจารย์นิดนึง เอาไว้ที่ไหน เอาไว้ข้างบน เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ข้างบน บินบิน คือว่างจริงนะครับ เอาลงมาตรงนี้ อ่ะทีนี้เราจะทำการบันทึก เวลาเราบันทึกบัญชีนะครับ เราจะทำการบันทึกนะ เวลาเราบันทึกเนี่ย ตัวของการซื้อสินค้าเนี่ย มันจะต้องบันทึกในมุมของค่าใช้จ่าย เอ้าอาจารย์ เราซื้อสินค้าไม่ใช่การซื้อของเหรอ คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าตัวของสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ย มันคือค่าใช้จ่าย คือการซื้อสินค้ามาเพื่อขายเนี่ย มันคือการที่เราเนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายไปแล้ว มันไม่ใช่การซื้อมาเก็บนึกออกไหมลูก มันไม่ใช่การซื้อมาเก็บ ดังนั้นเวลาเราบันทึกเป็นยกเว้นสินค้าคงเหลือนะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูใน step ท้ายๆแล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนว่าเวลาเราซื้อสินค้า เราจะถือว่ามันเป็นค่าใช้จ่าย เพราะอะไรลูก เพราะถ้าเราขายไม่ได้อ่ะ มันก็จะอยู่อย่างนั้นจนมันหมดอายุ พอมันหมดอายุยังไงลูก เราก็จะต้องทิ้งนั่นแหละคือการตัดค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ดังนั้นเวลาเราบันทึกการซื้อสินค้าเนี่ย เราจะบันทึกคล้ายๆกับค่าใช้จ่าย ดังนั้นบัญชีซื้อของเราอ่ะจะอยู่ด้านเดบิตครับเราก็จะเดบิต ซื้อ สินค้าที่เราซื้อนะครับเราก็จะบันทึกเฉพาะยอดของสินค้านั่นคือ 8,000 บาท เวลาเราซื้อเราจะต้องมีการคำนวณภาษีนะครับซึ่งภาษีที่เกิดจากการซื้อเนี่ยเราจะเรียกว่าภาษีซื้อ ทำไมเราถึงไม่เขียนว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรามีการยื่น ชำระภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราจะเอาภาษีขายที่เรามีอยู่ลบกับภาษีซื้อนะครับเดี๋ยวพอเราทำไปเรื่อยๆตอนท้ายในช่วงท้ายที่มีการสรุปภาษีมูลค่าเพิ่มที่จะต้องยื่นชำระเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพวกเราค่อยไปดูในคลิปอีกคลิปแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์จะแยกไว้ให้ว่าภาษีซื้อทำไมต้องเรียกภาษีซื้อทำไมเราต้องเรียกภาษีขายนะครับทั้งที่มันก็เป็นภาษีที่เกิดจากการคำนวณด้วยวิธีการเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะบันทึกเครดิตเครดิตคือการที่เราเนี่ย เสีย ในส่วนของสินทรัพย์ออกไป นะครับเราเสียอะไรออกไปนะครับเพราะว่าสินทรัพย์เพิ่มเดบิตใช่ไหมสินทรัพย์ลดเครดิตนะครับดังนั้นสินทรัพย์ที่เราเสียเนี่ยคือถ้าเราซื้อเป็นเงินสดนะครับเราก็จะเครดิตเงินสด ตรงนี้อยากให้พวกเราระวังนิดนึงว่ามูลค่าที่เราบันทึกไป ต้องเป็นมูลค่า ของสินค้ากับภาษีรวมกันนะครับนี่ 8,560 ถึงจะเรียบร้อยเพราะว่าหลายคนคิดว่าจ่าย 8,000 แต่แยกราคาภาษี560ไม่ใช่นะครับเวลาเราจ่ายเงินจริงๆเนี่ยเราจะจ่ายค่าของ 8,000 แล้วก็ภาษีอีก560นะครับ นี่ก็เป็น ตัวอย่างของการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็การบันทึกบัญชี รายการซื้อที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูต่อว่าแล้วถ้าเกิดกิจการของเราซื้อสินค้านะครับสมมติว่ากิจการของเราเนี่ยดันซื้อสินค้า สมมติกิจการของเรานะครับ กิจการของเราซื้อ สินค้า 6,420 บาท ราคา รวม แวตแล้ว ถ้าเราซื้อของนะครับราคา 6,420 ซึ่งเป็นราคารวมแวตแล้วเวลาเราบันทึกนะครับเราจะต้องหาตัวเลขออกมาก่อนค่อยทำการบันทึกจะได้ง่ายกว่า ตัวเลขแรกที่เราจะต้องรู้คือราคาสินค้าครับ ตัวเลขที่สองที่เราจะต้องรู้คือภาษีมูลค่าเพิ่มครับ และอันที่สามครับราคาสินค้ารวมภาษี ทุกข้อเราจะต้อง ทราบข้อมูล3ตัวนี้ ทุกข้อนะเพราะเราจะเอาข้อมูล3ตัวนี้แหละนะครับไปทำการบันทึก ดังนั้นเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยตัวเลข3ตัวนี้มาจากไหนตัวเลขแรกเลยนะครับตัวเลขแรกเลยก็คือ ตัวเลขที่โจทย์ให้มาตัวนี้เนี่ยมันคือราคาสินค้าบวกภาษีใช่ไหมลูกดังนั้น 6,420 จึงเป็นราคานี้ครับ 6,420 เป็นราคาสินค้ารวมภาษี อันที่สองครับเราต้องการหาราคาภาษี เราก็เอาราคาสินค้ารวมภาษี คูณ7ส่วน107นะครับ เดี๋ยวเรามา คำนวณนิดนึงนะครับ 6,420 คูณ7 หาร107ได้420 420คืออะไรลูก420คือ VAT และราคาสินค้าเท่าไหร่ครับ ราคาสินค้าเราก็เอา 6,420 ลบ420นะครับก็จะเท่ากับ 6,000 ดังนั้นเรามาสรุปกันก่อน แสดงว่าข้อนี้นะครับเราซื้อสินค้าในมูลค่า 6,000 บาท จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม420ราคาสินค้ารวมภาษีก็คือเงินที่เราจ่ายซื้อทั้งหมดคือ 6,420 นะครับ เรียบร้อยเนาะทีนี้เราก็เข้ามาสู่การบันทึกครับ เวลาเราบันทึกนะครับเราก็จะบันทึก โดยการเดบิต ซื้อนะครับ เราซื้อมา 6,000 บาท วิธีการที่อาจารย์บันทึกเนี่ยอาจารย์ใช้วิธี periodic นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ถึงเรียกว่าการบันทึกแบบ periodic เพราะการบันทึกบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้าเนี่ยเราสามารถบันทึกได้2แบบคือ periodic ก็ได้หรือ perpetual ก็ได้นะครับให้ไปดูคลิป periodic กับ perpetual ก่อนนะครับเราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะอาจารย์บอกแล้วว่าจริงๆรายวิชาบัญชีเนี่ยมันไม่ยากหรอกแต่แค่รายละเอียดของมันเยอะนะครับพอรายละเอียดของมันเยอะเนี่ยมันเลยทำให้เราเนี่ยเกิดการสับสนเท่านั้นเองนะครับในการซื้อสินค้าเราเนี่ยก็ต้องพ่วงด้วย มูลค่าของภาษีมูลค่าเพิ่มครับเราก็เรียกว่าภาษี เกิดจากการซื้อครับเราเรียกว่าภาษีซื้อ 6,420แล้วเราก็จะเครดิตนะครับถ้าเราซื้อเป็นเงินสดเราจะเครดิตเงินสดครับถ้าเราซื้อโดยการโอนเราจะเครดิตเงินฝาก ถ้าเราซื้อโดยยังไม่ได้จ่ายเงินก็เครดิตเจ้าหนี้นะครับ 6,420 นะครับ คำอธิบายรายการครับซื้อ สินค้า เป็น บลาบลาบลาอะไรก็ว่าไปเป็นเงินสดเป็นเงินฝากเป็นเงินเชื่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่เอามาทบทวนให้กับพวกเรานะครับถึงวิธีการคำนวณในส่วนของ VAT นะถ้าเกิดว่ากิจการของเราเนี่ย เป็นกิจการที่ยังไม่ได้ เข้าสู่ระบบ VAT นะครับเวลาเราบันทึกบัญชีเนี่ยมันก็จะไม่มีผลอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ากิจการของเราเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มทุกครั้งที่มีการบันทึกบัญชีเราต้องระวังเรื่องการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยว่าสั้น นะครับ โอเคไหม ทีนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยมาดู ในส่วนของตัวอย่างนะครับในการบันทึกบัญชีแบบอื่นๆในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้งตัวของ Facebook ก็ดีนะครับหรือ รบกวนฝากกดติดตามนะครับไว้ที่ YouTube เรียนบัญชีกับครูริชาร์ดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปนะดีๆต่อไปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะเดี๋ยวคลิปต่อไปหรือคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาว่าด้วยเรื่องของการบันทึกบัญชีนะครับสำหรับธุรกิจซื้อขายสินค้าติดตาม playlist ตัวนี้ไว้นะครับเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจการซื้อขายสินค้าแบบครบเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ